สวัสดีครับ อี พี แรกที่ได้พบกันนะครับ จากเพจหรือว่าจากช่อง YouTube ของผมนะครับพิบูลย์โมดิฟายนะครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวไฟตัดหมอกนะครับ ผมอยู่ที่ร้านพิบูลประดับยนต์นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวเพื่อ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ ทำมาค้าขายกันนะครับ วันนี้ก็มีการรีวิวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับ ที่ผมจะรีวิววันนี้ก็คือเป็นไฟตัดหมอกของรถ Isuzu นะครับ รุ่น ดีแม็ก นะครับ ถ้าตัวเหลี่ยมนี่ก็คือเป็นรุ่น ดีแม็ก ปี ศูนย์สาม นะครับ ถ้าเกิดตัวกลมนี่ก็เป็น ดีแม็ก เหมือนกันนะครับ รถ Isuzu เหมือนกันแต่เป็นปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เป็นรถคนละปีคนละเวอร์ชันเฉยๆนะครับ แต่เป็น ดีแม็ก เหมือนกัน ดีแม็ก ศูนย์สาม นี่ก็คือจะเป็นรถ ดีแม็ก ถ้าเกิดว่าตามภาษาช่างก็คือโฉมแรกนะครับ เป็นรุ่นไฟตาหวานนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตก็คือไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะเป็นดวงเหลี่ยมๆนะครับ ลักษณะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วมันก็จะสามารถแบ่งชัดเจนเลยนะฮะว่า ไฟมันเป็นอันนี้คือข้างขวา อันนี้คือข้างซ้ายนะฮะ มันจะไม่สามารถใส่กันได้นะครับ ซ้ายก็คือซ้ายขวาก็คือขวานะครับ โดยที่ไฟรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีหลอด หลอดภายในไฟนะครับ ก็คือหลอดนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าใช้ใช้ไปก็มีโอกาสที่จะขาดนะครับ เราก็แกะข้างหลังนี้มาเปลี่ยนได้นะฮะ แกะอันนี้ออกมานะครับ มันก็จะมี ไฟข้างใน ไฟรุ่นนี้ก็จะใช้หลอดเบอร์ เอช สาม นะครับ ในการเปลี่ยน ก็ถ้าเกิดว่ามาเปลี่ยนก็เปลี่ยน เราก็ต้องมาเช็คนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟเราไม่ติดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะเสียที่หลอด ก็คือหลอดหมดอายุนะฮะ หลอดขาด หรือว่าอาจจะเป็นที่สายไฟ สายไฟหลวม หรือว่าอาจจะเป็นที่สวิตช์ก็ได้นะฮะ ไฟรุ่นนี้ก็จะมีสวิตช์แถมมาให้นะฮะ แต่เรื่องสายไฟนี่ก็คือมันจะอยู่ในรถอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีแถมมาให้นะ รุ่นนี้จะติดตั้งง่ายหน่อย ถ้าเกิดว่าใคร ตามจากช่องนี้นะครับ แล้ว ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ว่าสนใจ หรือว่าอยากติดต่อผม เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะครับ แล้วก็ติดต่อมา เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษนะครับ ในการเปิดช่อง YouTube ก็คือให้ราคาพิเศษไปเลย ราคาพี่น้องกัน ส่วนไฟ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือไฟของ ดีแม็ก ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ ลักษณะมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าไป ดีแม็ก ปี ศูนย์สาม มันจะเป็นไฟ ค่อนข้างเหลี่ยม แต่ว่าถ้าเป็น ดีแม็ก ศูนย์เจ็ด จะเป็นไฟกลมนะครับ แต่ข้อดีก็คือถ้าเป็น ดีแม็ก ศูนย์เจ็ด เนี่ย ตัวหน้าไฟเนี่ย มันจะค่อนข้างผสมแก้วเยอะนะฮะ ไฟมันจะใสกว่า แต่มันก็มีโอกาสแตกง่ายนะฮะ แต่ข้อดีของปี ศูนย์เจ็ด นี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราจะดูนะฮะ ก็คือ จะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวามันจะเหมือนกันนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราซื้อข้างเดียวได้นะฮะในกรณีที่ไฟเราแตกมันจะไม่แบ่งซ้ายขวา ซื้อข้างเดียวได้เราสามารถที่จะซื้อข้างเดียวเพื่อไปใส่ได้นะฮะถ้ามันแตกข้างเดียว ก็คือทางร้านก็ขายนะครับข้างเดียวก็ราคาก็น่าจะหลักร้อยนี่แหละครับไม่แพงนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปซื้อไปใส่เองก็ยิ่งถูกใหญ่ ผมขายนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไฟรุ่นนี้ขายได้ ใครจะซื้อดวงเดียวได้นะฮะ หลอดไฟก็นี่ก็ลองดูมันจะไม่เหมือนกันนะฮะตะกี้หลอดเป็นหลอดเบอร์ เอช สาม ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นหลอดเบอร์ มันเขียนว่า เก้าศูนย์ศูนย์หก ถ้าเป็นภาษาช่างก็คือหลอด เอช บี สี่ นะฮะถ้าเกิดว่าหลอดนี้ก็คือมันจะแกะได้นะฮะ เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขาดมันก็มีไส้มีอะไร ถ้าเกิดว่าเรา มันถ้ามันไม่ติดข้างนึง เราก็ต้องเช็คนะฮะว่ามันเป็นที่หลอดหรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นที่สวิตช์หรือมันอาจจะเป็นที่สาย มันก็มีหลายอาการนะฮะสามารถให้ทางร้านเช็คดูได้นะครับ โดยที่ ถ้าสังเกตเนี่ยคือขอบขอบของไฟเนี่ยฮะ มันจะมีคราบซิลิโคนนะฮะอันนี้มันไม่ได้มาจากโรงงานนะฮะอันนี้ก็คือทางร้านได้ได้ยิงซิลิโคนไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิงไว้ก่อนที่เราจะติดตั้ง ไฟมันจะไม่รั่วนะฮะไฟมันจะน้ำไม่เข้าเราก็ยิงกันไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดว่ามาติดตั้งกับไฟกับที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะมีซีลซิลิโคนไว้นะฮะถ้าเกิดว่า ผู้ชมได้ซื้อจากที่อื่นแล้วมันไม่มีซิลิโคนซีลนี่ก็คือ แนะนำนะครับแนะนำให้ซีลน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าในการ ใช้งานรถยนต์ยังไงมันก็ต้องมีการล้างนะฮะในการบำรุงรักษามันต้องมีล้างล้างถ้ามันโดนน้ำของพวกนี้มันเป็นไฟนะฮะถ้าเกิดโดนน้ำโดนขอบอะไรมันก็มีโอกาสที่จะรั่วโอกาสที่จะซึม ทางร้านก็เลยกันไว้ก่อนเลยนะฮะในการซีล ถ้าเกิดว่าเราได้ใส่ยังไงก็เราไม่ได้ซีลมันไม่ได้เห็นข้างหน้าอยู่แล้วนะฮะ ยังไงมันก็ไม่เห็นแต่ว่ามันจะไม่รั่วเป็นการป้องกันในระยะยาวนะครับ โดยรถของ ดีแม็ก เนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่นนะฮะ แต่ว่าไฟมันจะเหมือนกันหมดนะครับจะใส่รถ ดีแม็ก แคป ดีแม็ก ช่วงยาว ดีแม็ก สี่ประตูหรือ ดีแม็ก โฟร์วิน อะไรเงี้ยทุกทุกอย่างนี้มันก็จะ ใส่ไฟพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะถ้ามันเป็นถ้าเกิดว่าบอกปีถูกนะฮะอย่างอันนี้ก็คือปีศูนย์สามถ้ามันเป็นปีพศก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะถ้าอันนี้ก็สองพัน เจ็ดถ้าเป็นปีปีพศก็สองพันห้าร้อย ห้าสิบนะครับ ก็คือก็ลองดูนะฮะถ้าเกิดว่าอยากรู้อะไรยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากรู้จริงๆว่าใส่ยังไงผมอยากรู้รถผมใส่รุ่นไหนแนะนำให้ถ่ายรูปมานะครับ ถ่ายรูปมาจะมาเม้นหรือว่าจะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะฮะใต้ลิงก์ จะโทรมาถามว่ารุ่นนี้ขายแยกได้ไหมอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ถ่ายรูปรถมาถ่ายรูปรถหน้าชัดๆในการหาก็คือถ้าถ้าเป็นไปได้นะฮะถ่ายหน้าหลังรถมาให้ชัดๆแล้วเราจะหาอะไหล่ง่ายนะฮะ อะไหล่ก็จริงๆก็ถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้ก็ถ่ายเลขตัวถังด้วยก็ได้นะฮะเดี๋ยวต่อเดี๋ยวจะแนะนำให้ใน อี พี ถัดไปเดี๋ยวที่ อี พี ต่อไปนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันค่อนข้างเจาะลึกเป็นการหาอะไหล่นะฮะ ในการแบ่งปีรถเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นบอกเขาบอกว่ารถ ดีแม็ค ปีศูนย์สามเนี่ยก็คือมันเริ่มผลิตแล้วออกมาจริงๆมันออกไปปลายปีสองพันห้าร้อยสองนะฮะแต่ว่าปีปีศูนย์สามเนี่ยคือมันออกมาแน่นอน ก็คือปีศูนย์สามถึงปีศูนย์หกเนี่ยมันยังเป็นโฉมนี้อยู่แต่ถ้ามันเป็นปีศูนย์เจ็ด ถึงน่าจะถึงประมาณปีสองพันสิบสอง สิบสามเนี่ยฮะมันก็จะเป็นโฉมนี้แล้วคือก็คือเขาจะเลือกรุ่นโดยที่เริ่มปีไหนก็คืออันนี้ก็เริ่มที่เริ่ม ผลิตที่ปีศูนย์สามก็เรียกปีศูนย์สามอันนี้เริ่มผลิตปีศูนย์เจ็ดก็ปีศูนย์เจ็ดแต่รถของเพื่อนๆอาจจะเป็นปีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หรือเป็นศูนย์เก้า สองพันสิบอะไรเงี้ยแต่มันคือรุ่นเดียวกันตอนนี้มัน ใส่ไปแล้วมันมีปัญหาถ้าเกิดว่าซื้อไปนะครับซื้อไปจากที่ร้านอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่า ตัวเนี้ยถ้าอย่างลักษณะตัวเนี้ยก็คือมันจะมีฝาปิดไอ้เป็นพลาสติกปิดอย่างนี้นะฮะ ก็คือลองให้มันติดให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าเพิ่งลอกนะฮะ เพราะในการเคลมมันอาจจะมีปัญหานะ แต่ตัวเนี้ยจริงๆถ้าเกิดว่าใส่ ถ้าเราค่อนข้างจะชำนาญเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่มันก็แล้วแต่นะครับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะ ก็ต้อง แก้ปัญหาไปนะแต่ส่วนใหญ่ไฟเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือที่ผมเจอนะส่วนใหญ่ก็มีปัญหาก็คือหลอด ถ้าหลอดไม่เสียหลอดไม่ขาดเนี่ยมันก็ติดปกติ แล้วก็มีสวิตช์ สวิตช์ถ้าเกิดบางทีมันกด แล้วมัน ติดก็แสดงว่าสวิตช์โอเคปกติแต่ถ้ามันกดแล้วมันไม่ติดก็คืออาจจะมีที่สายสวิตช์หรือสวิตช์มันค้างกดแล้วมันไม่ล็อกมันเปิดแล้วปิดไม่ได้มันเปิดมันเปิดไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าลักษณะก็คือสายสายที่มันเสียบกับ หลอดไฟนะฮะ มันจะมีสายไฟกับสายกาว แล้วเวลาเสียบปุ๊บ บางทีกาวไม่มาหรือไฟไม่มามันไม่ครบวงจรนะครับมันก็จะไม่ติด อันนี้ให้มาปรึกษาให้มันดูได้นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อนะให้มาซ่อมให้มาอะไรก็ได้มาเปลี่ยนแต่หลอดก็ได้มาเช็คอย่างงู้นเช็คอย่างนี้ก็ได้นะพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะบริการนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดว่ามันเป็นในสิ่งที่เราทำได้ ตอนนี้คนไทยต้องช่วยกันนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่นะเราก็ ทำแค่พออยู่ได้นะฮะไม่ได้เอา เอ่อราคาที่แบบหวังร่ำหวังรวยอะไรเนี่ยฮะเราก็ถ้าเกิดว่าช่วยได้ก็ช่วยอย่างถ้าเกิดไฟอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็บอกตรงๆนะ ถ้าเป็นรุ่นกลมอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีร้านที่เขาขายอันเดียวหรือเปล่าขายข้างเดียวเนี่ยแต่ร้านผมขายได้ผมก็จะขายให้นะ เพราะว่า อีกข้างหนึ่งมันไม่แบ่งซ้ายขวาเราก็ คือพูดง่ายๆว่าเราจะพอขายคู่ได้ก็ก็ขายในราคาถูกก็ได้แต่ถ้าเขาพอใจที่เขาจะซื้อข้างเดียวก็ได้ก็ซื้อได้ผมก็ขายให้ได้เพราะอีกข้างหนึ่งถ้าเกิดมันมีคนแตกลักษณะเดียวกันก็คือเขาแตกข้างเดียวผมก็ขายได้ แต่ในลักษณะนี้ฮะก็คือไฟ ดูเนี่ยฮะ ข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยมันเอาไปใส่ไปแลกกันไม่ได้นะเนี่ยเอามาไว้เนี่ยรวมกันเนี่ยก็คือมันไม่สามารถแยกกันได้เลย ถ้าอย่างเงี้ยเราไม่สามารถขายขายเป็นข้างได้นะฮะเพราะว่า อีกข้างหนึ่งมันก็จะไม่ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษา เอ่อที่ผมเคยได้ยินมาก็คือ เราไม่รู้นะฮะว่าถ้าเราขายข้างข้างซ้ายไปแล้วข้างขวาเราจะขายได้เมื่อไหร่มันจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วส่วนใหญ่รถที่มันโดนนะฮะมันจะโดนในข้างซ้ายนะเพราะว่าข้างซ้ายเนี่ยเป็นข้างคนนั่งไม่ใช่ข้างคนขับนะฮะเวลาชนเวลาเฉี่ยวเวลาอะไรเงี้ยก็เอาด้านคนด้านซ้ายนะ สัญชาตญาณมนุษย์นะฮะในการหักเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนนะฮะให้ด้านซ้ายโดนไปก่อน ข้างซ้ายเนี่ยจะมีปัญหาเยอะส่วนใหญ่นะที่ผมเจอคือพูดง่ายๆว่าถ้าผมขายข้างเดียวนะผมบอกเลยข้างขวาเนี่ย ผมขายถูกๆให้ได้เลย แล้วพอถ้ามีคนซื้อข้างซ้ายนะ ถ้ามีนะแต่มันก็ต้องดูในกรณีกรณีไปนะฮะ ถ้าเกิดผมเหลือผมอยากจริงๆผมอยากขายข้างซ้ายมากกว่า เพราะข้างขวาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนโดน แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อเพื่อนๆจะซื้อจริงๆเงี้ยก็ขายถูกๆก็ได้นะเอาไปเป็นอะไหล่ไว้เปลี่ยนไว้อะไรก็ได้ ก็ลองดูนะครับ เออจริงๆไฟตัดหมอกเนี่ยของรถเนี่ยมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะฮะเราก็แนะนำเฉพาะ ยี่ห้อของ Isuzu ไปก่อนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรถค่อนข้างเยอะนะฮะในตลาดประเทศไทย ก็ อี พี หน้า เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะฮะแล้วเราก็จะเอาของรุ่นอะไรมาแล้วเดี๋ยวก็จะได้มาเจอกันใหม่เดี๋ยวผมก็จะอธิบายแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เพื่อนๆสงสัยหรือเพื่อนๆอยากมีความรู้มากกว่านี้ก็แนะนำติชมหรือว่าจะสอบถามผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะฮะ สามารถสอบถามได้นะฮะ ก็ปรึกษากันก็ได้อยู่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวยังไงเราก็ ขอจบ อี พี นี้เท่านี้ก็เดี๋ยวยังไงเจอกัน อี พี หน้านะฮะก็มาดูว่าไฟที่ผมจะให้ความรู้ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นของรถรุ่นไหน ของปีอะไรของรถยี่ห้ออะไรนะฮะ เดี๋ยวยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ